สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับอาจารย์ศรีโหรานะคะ ในช่วงทำนายรายเดือนกับอาจารย์ศรีโหรานะคะ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สิบห้า ก็คือทำนายรายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์จะขึ้นหัวข้อไว้ว่า เดือนกุมภาพันธ์นี้ หก ราศีดวงดีโชคลาภมาแรงนะคะ ซึ่งเป็นคำทำนายนะ จั่วหัวข้อไว้ หก ราศีเนาะ เพราะอาจารย์จัดลำดับโชคลาภนะคะ ที่เรียกว่าดวงเฮงในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีราศีใดบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ ราศีที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ราศีเมษ อ่า ดวงชะตาเริ่มดีนะคะ ราศีเมษเนี่ย ดวงชะตาเริ่มดีมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าดวงของคุณก่อนหน้านี้จะเกิดจากเรื่องงานเป็นสำคัญนะคะ แล้วก็งานนั้นก็ไม่ใช่ว่าง่ายเนาะ งานนั้นเหนื่อย งานนั้นต้องไปต่อสู้ งานนั้นต้องมีปัญหาอุปสรรคอย่างมากนะคะ ถ้าคุณผ่านมาได้ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากของชาวราศีเมษนะ ในเรื่องเกี่ยวกับการงานในช่วงเดือนที่แล้วนะคะ แล้วยังส่งผลนะคะ ไปจนถึงกลางเดือนหรือต้นเดือนนี้นะคะ ที่ว่าการงานที่คุณไปลุยไปสู้จะส่งผลดี ส่วนปลายเดือนนะคะ ในเรื่องงานจะเฮงเป็นดับเบิล หรือกลายเป็นว่างานนั้นทำให้คุณเฮงนะคะ หรือว่าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในช่วงปลายเดือนนะ เพราะว่าช่วงปลายเดือนนะคะ ราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนทำงานนะคะ ก็แสดงว่ามีโชคมีลาภก้อนใหญ่เข้ามาจากเรื่องงาน จากเรื่องการติดต่อจากธุรกิจ จากการทำงานเป็นลูกจ้าง ก็ถือว่าสิ้นเดือนมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าบางดวงบางท่านนะคะ โชคลาภของคุณนั้นเกิดจากนะคะ บางท่านเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกิดจากเซนส์นะ เกิดจากการสัมพันธ์ในเรื่องงาน มาแบบปุบปับฉับพลัน มาแบบคาดไม่ถึง บางท่านอาจจะมาแบบทุกขลาภก็ได้ หมายถึงอะไร หมายถึงคุณจะมีเหตุการณ์ที่ไปสัมพันธ์ของคุณทั้งเรื่องงาน ทั้งตัวเองที่มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย อุบัติเหตุ ไปพบคนที่มีเกณฑ์นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุ หรือมีเกณฑ์ที่ไม่ดีมาก่อนนะคะ แล้วทำให้คุณมีโชคมีลาภในช่วงปลายเดือน หรือนะคะ อ่า นำหมายเลขนั้นนะคะ มาเสี่ยงก็ได้ อย่างเช่นมีเกณฑ์ไปขับรถเฉี่ยวชน อุบัติเหตุ หมายเลขห้องนะคะ เพราะงั้นก็ถ้าเกิดว่าคุณมีเกณฑ์ เขาเรียกว่าไม่ค่อยดีและในช่วงต้นเดือนก็สามารถลองเสี่ยงดูในช่วงปลายเดือนนะคะ เพราะว่าชาวราศีเมษในรอบนี้มีช่วงโชคลาภใหญ่ๆในช่วงปลายเดือนแน่นอนค่ะ รวมทั้งเรื่องงานอย่างที่อาจารย์บอกด้วยนะ แสดงว่านะคะ เรื่องงานถ้าเกิดทำมาสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะไม่เห็นผลชัดเจน โชคลาภไม่เด่นชัดนะ กลายเป็นว่าช่วงปลายเดือนนะคะ โชคลาภในเรื่องงานค้าขายมีกำไรนะคะ ถ้าคุณลุยคุณสู้มาทุกรูปแบบ มันเห็นผลกอบโกยเป็นกอบเป็นกำ กำลีกำไรในช่วงปลายเดือนแน่นอนนะคะสำหรับราศีเมษเนาะอ่ะ ทีนี้ว่าในเรื่องดีๆไปแล้วเนาะก็ต้องมาดูเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างที่อาจารย์บอกไปว่า นะคะ คุณมีเกณฑ์มีอุบัติเหตุมีอะไรเพราะงั้นหนึ่งช่วงต้นเดือนก็ต้องระมัดระวังนะคะ ทั้งเดือนแล้วกันเนาะระมัดระวังมีสติขับรถขับลานะคะ เดินทางไกลนะคะ แล้วก็อย่าเครียดอย่ากังวลมากดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์มีเครื่องยนต์กลไกเสียได้ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องการงานมีความเครียด หรือว่าทำงานเหน็ดเหนื่อยเยอะนะคะทำให้คุณมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ เพราะฉะนั้นราศีเมษก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะงั้นนอกจากจะได้เฮงๆในเรื่องโชคลาภเรื่องงานแล้วสุขภาพเราก็ต้องดูแลนะคะ แล้วก็เรื่องเงินก็ถือว่าดีเช่นเดียวกัน เพราะงั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษเฮงเฮงรวยๆนะคะ มีโชคมีลาภปังๆ เป็นลาภก้อนใหญ่นะ บอกเลยว่าลาภก้อนใหญ่นะคะ คุณมีโอกาสเงินแสนเงินล้านแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีเมษ มาดูราศีที่สองนะคะ ที่มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะ ก็คือราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีโอกาสสมหวังสมปรารถนาในบางสิ่งบางอย่าง มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วล่ะไปปลายเดือนนะคะ แต่ว่าโชคลาภใหญ่ๆ เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ มรดกที่ดินนะคะ หรือแม้แต่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นำสิ่งดีๆมาให้คุณเนี่ย มันก็คือตั้งแต่ เดือนที่แล้วละนะคะ แล้วมันยังต่อมาถึงต้นเดือนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดือนที่แล้วท่านใดที่ไม่มีโชคมีลาภเลย ก็ลองเสี่ยงดูนะคะ แล้วก็โชคลาภนั้นอาจจะเกิดจากผู้ใหญ่นะคะ การเดินทางไกลนะ หรือเกิดจากนะคะ การวางแผนนะ ทำให้เราเฮงในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เอาง่ายๆ คุณหวังสิ่งใดไว้ คุณไปลุยไปสู้ได้เลย เพราะยังมีโอกาสอีกครึ่งเดือนต้นเดือนเนี้ยนะคะ ในช่วงต้นเดือนที่คุณมีโอกาสสมหวังในทุกเรื่อง ขอให้คุณไปลุยไปสู้นะคะ ไปทำนะคะ ไปวางแผนนะคะ เพราะงั้นก็ นะ อย่างน้อยๆนะคะ ไปลุยไปสู้มาก่อน สิ่งใดที่เราอยากได้เราไปไฟท์มานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอยากมีโชคมีลาภก็เสี่ยงดวงเลยนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วก็พอปลายเดือนปุ๊บ โชคลาภนั้นก็จะก่อให้เกิดสิ่งที่คุณ ต้องการหรือปรารถนาต่อไปก็คือในเรื่องงาน เพราะงั้นพอมีโชคมีลาภปุ๊บ ปลายเดือนคุณวางแผนลุยเรื่องงาน เรื่องเกี่ยวกับกิจการงานของคุณเป็นลำดับต่อไปได้เลย เพราะว่าช่วงปลายเดือนถือว่าพฤษภจะต้องเฮงมากในเรื่องเกี่ยวกับวางแผนเป็นลำดับต่อไปนะคะ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาพฤษภต้องระมัดระวังก็มีนะคะ อย่างเช่นปัญหาอะไรบ้าง ก็จะมีปัญหาสุขภาพบ้าง แล้วก็ปัญหาแบบปุบปับฉับพลันที่คิดไม่ถึง เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณตั้งสติแล้วก็แก้ไขเป็นลำดับหากเจอปัญหาในช่วงปลายเดือนนะคะ โอเค ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านสมปรารถนาโชคดีหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นค่ะ มาดูราศีที่สามก็คือราศีมิถุนเนาะ ราศีที่สามที่มีเกณฑ์มีโชคมีลาภในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือราศีมิถุนนะคะ ทีนี้มิถุนเนี่ยมีโชคมีลาภแบบไหนอ่ะ มีโชคมีลาภตั้งแต่ต้นเดือนด้วย แต่ว่ามิถุนเนี่ยโชคลาภค่ะ มันจะต้องอิงนะคะ กฎของการเหนื่อยไม่ใช่มาแบบง่ายๆนะนะคะ มันจะต้องมีการติดขัด มีต้องไปแก้ปัญหาชาวบ้านเขา มีเกณฑ์การเดินทางไกลตลอดทั้ง เดือน โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนะคะ แสดงว่าปัญหามาแต่โชคลาภเราจะเกิดจากปัญหานั้น จะเกิดจากการไปทำไปลุยไปแทนคนอื่น แล้วมีโชคมีลาภ หรือสิ่งที่สะดุดติดขัดนั้นจะนำมาซึ่งโชคลาภ ซึ่งอาจจะเป็น หมายเลขของคุณซึ่งเป็นโชคเป็นลาภก็อาจจะเป็นหมายเลขนะคะ เป็นอะไรก็แล้วแต่ในช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วมีโอกาสสมหวัง เพราะฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงจะอะไรนะคะ ก็ขอให้เสี่ยงในช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะ ในเรื่องงานนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีเช่นเดียวกัน ในช่วงปลายเดือนก็ลุยงานคิดวางแผนคิดหาช่องหาเงินอย่างเงียบๆนะคะ แล้วโอกาสในเรื่องเงิน โอกาสในการทำงานนะคะ จะมีโอกาสเห็นผลในลำดับต่อไปนะคะ ทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกแต่แรก หากจะเสี่ยงโชคก็ขอให้เสี่ยงในช่วงต้นเดือนนะคะ และช่วงต้นเดือนนี้คุณก็มีเกณฑ์เดินทางไกลเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าช่วงต้นเดือนของใครท่านใดไม่มีแพลนไว้เลย หรือไม่มีแบบจะไปนู่นมานี่เลยพยายามนะคะนะคะ ถ้ามันไม่มีจริงๆก็พยายามหาโอกาสนะคะ เดินทางบ้างนะคะ อย่านิ่ง อย่าเป็นเป้านิ่งอยู่กับที่ เพราะหนึ่งเงินทองจะไม่มาหาจะไม่เกิดโชคลาภ เพราะงั้นแต่ถ้าคุณเดินทางนะคะ คุณไปนู่นไปนี่ไปสแตนบายไปแทนคนอื่นเขา เอ่อไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้นะคะ นั่นคือคุณเดินไปหาโชคหาลาภนะคะ ในช่วงต้นเดือน เพราะงั้นเกณฑ์การติดต่อก็ดีนะคะ เกณฑ์อะไรก็ดีก็จะเริ่มมาจะเริ่มเข้ามา เพราะงั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็คือต้องเริ่มขยับขยายนะคะ อย่านิ่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จไปยาวๆนะคะ เพราะงั้นชีวิตต้องบอกว่ามิถุนอย่านิ่งอย่ารอนะคะ สู้ๆนะคะ ขอให้วิ่งเต้น ขอให้เอ่อ ติดต่อขอให้เปิด โอเพน นะคะ ก็คือไปถามคนนู้นคนนี้ไปหาคนนู้นคนนี้แล้วคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ เพราะว่าดวงคุณนะคะ ต้องมีปัญหานะคะ ต้องวิ่งเข้าหาปัญหานะคะ มันถึงจะมีนะคะอ่ะปัญหา ที่สำคัญที่คุณต้องระมัดระวังก็คือสุขภาพนะคะ ในช่วงปลายเดือนก็ ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีมิถุนดูแลสุขภาพ แล้วก็ทำงานวิ่งเข้าหาปัญหานะคะ เข้าหาอุปสรรค แล้วคุณจะมีโชคมีลาภแน่นอนด้วยตัวของคุณเองค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ชาวลัคนามิถุนเนาะ ราศีต่อไปราศีที่สี่คือราศีที่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคมีลาภแต่ต้องบอกว่าเหมือนกับทุกขลาภเนาะนะคะ ก็คือชาวราศีกรกฎนะคะ โชคลาภของชาวกรกฎมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเกิดจากนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางไกลเกิดจากการสูญเสียนะ จากหุ้นส่วนหน้าที่คู่ครองนะคะ บางท่านจะว่าทุกขลาภอย่างที่อาจารย์พูดก็ไม่ผิดเนาะ เหตุเกิดในช่วงไหนก็ในช่วงต้นเดือน ชาวกรกฎจะสัมพันธ์กับการทำงานนะคะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยเราจะทำงานให้คนอื่นเขาจะเหนื่อยจะมีเรื่องทุกข์ใจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ ซึ่งปัญหานั้นนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดนั้นบางทีไม่ใช่ปัญหาของเราด้วยซ้ำไปนะ จะไปแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาไปแก้หา มีเรื่องปุบปับฉับพลัน มีเรื่องเปลี่ยนแปลงในเรื่องคู่หุ้นส่วนคู่ครอง ในเรื่องงานที่เราจะต้องไปแก้ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ขอให้อดทนนะคะ แล้วก็ช่วงปลายเดือนนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกล แล้วก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในช่วงปลายเดือน ต้องระมัดระวังสุขภาพนะคะ บางท่านมีเกณฑ์สูญเสียนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดนั้นทั้งหมดจะส่งผลดีนะคะ ก็คือจะทำให้มีโชคมีลาภเข้ามาหาในท้ายที่สุด เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าหากมันเป็นบางสิ่งที่ยืดเยื้อไม่ได้หรือห้ามไม่ได้ ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎก็หนึ่งปลายเดือนก็ดูแลสุขภาพ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้น จะนำพาโชคลาภมาหาที่สุดอะ ในเมื่อมันเป็นทุกขลาภเนาะ ก็ทำบุญหน่อยนะคะ เพราะงั้นชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงต้นเดือนนี้ก็หาโอกาสเนาะ ไปบริจาคเลือด ไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนก ปล่อยปลา ทำบุญเกี่ยวกับชีวิตนะคะ แล้วจะได้มีโชคมีลาภนะคะ ตามที่ดวงของคุณเป็น แล้วก็ ผ่อนหนักจะได้เป็นเบานะคะ ขอให้ชาวกรกฎนะคะ มีสติอดทนสู้ๆ แล้วก็ ตั้งสตินะคะ หากมีอะไรที่ทำให้เราทุกข์ถาโถมมา ก็ขอให้คุณมีสติแล้วก็ผ่านพ้นไป เพราะจะเกิดแค่ช่วงเวลาแค่สั้นๆ แค่เดือนเดียวแค่นั้นเองเนาะนะคะ ประมาณเดือนหรือเดือนครึ่งนะคะ โอเค ราศีต่อไปนะคะ เป็นราศีที่มีโชคมีลาภราศีที่ห้า ก็คือ ราศีธนูนะคะ ราศีธนูเนี่ยโชคลาภเด่นชัดอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นโชคลาภที่เรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะเพราะงั้นเดือนนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์มีโชคมีลาภตลอดนะในช่วงต้นเดือนนะคะซึ่งโชคลาภนั้นเกิดจากตัวเองนะคะ ที่ไปคิดวางแผนไปทำไปหยิบไปจับนะคะและอาจจะยืดเยื้อยาวนานในบางรายก็รอคอยโชคลาภมานานแล้วทำไมไม่มีสักทีทำไมไม่มีสักทีเนาะอย่างเช่นถ้าเกิดทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับนะคะอสังหาริมทรัพย์ที่ดินเพราะงั้นคุณมีเกณฑ์นะคะในช่วงปลายในช่วงต้นเดือนและปลายเดือนนี้โชคลาภในช่วงนี้อาจจะส่งผลในช่วงต้นเดือนนี้เลยเพราะงั้นอะไรที่รอคอยมานานนะคะก็สามารถหรือว่าเสี่ยงโชคนะเสี่ยงมาหลายงวดและงวดนี้นะคะช่วงต้นเดือนไม่พลาดแน่นอนนะคะเพราะงั้นโอเคนะคะส่วนปลายเดือนถ้าบางท่านที่อยากจะเสี่ยงก็เสี่ยงไปแต่ว่าสู้ต้นเดือนไม่ได้เนาะเพราะงั้นอาจารย์บอกก่อนว่าต้นเดือนมีโอกาสมีโชคมีลาภมากกว่าแต่ทีนี้ ปลายเดือนเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยแต่สำหรับบางท่านอยากจะเสี่ยงทั้งเดือนอ่ะเราก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่ทีนี้พอคุณมีโชคมีลาภปุ๊บนะชาวราศีธนูเนี่ยนะคะเพราะงั้นพอได้ปุ๊บมันก็เขาเรียกว่าได้มาก็เสียไปได้มากก็เสียมากได้น้อยก็เสียน้อยเนาะได้เงินมาก็เสียไปเพราะฉะนั้น คุณต้องอย่าเครียดนะคะคุณได้มาคุณต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องจุกจิกจู้จี้ทั้งเรื่องสุขภาพของเราเองนะคะทั้งเรื่องบุตรหลานบริวารที่เราต้องดูแลนะคะเพราะงั้นคุณมีปัญหานะสุมรุมจุกจิกจู้จี้ให้คุณวุ่นวายมากๆนะคะเพราะคุณต้องหนึ่งนะคะ อย่าซีเรียสอย่าเครียดเพราะเดี๋ยวเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะแล้วก็ตั้งสติเวลามีปัญหาอะไรก็แก้ไขไปนะคะเพราะว่า แล้ว มันจะมีนะพอปลายเดือนก็จะมีปัญหาหรือมี เงินเสียเกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์ได้มาในช่วงต้นเดือนพอปลายเดือนก็มีเกณฑ์เสียเงินเพราะงั้น ก็ต้องมีเกณฑ์บริหารจัดการในเรื่องการเงินที่ดีนะคะ เพราะงั้นก็แก้ไขไปแล้วกันเนาะในช่วงปลายเดือนนะเพราะงั้นดูแลสุขภาพนะคะแล้วพร้อมๆกับตั้งสติ นะคะในการบริหารจัดการเงินให้ดีเนาะก็ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆในเดือนกุมภานี้นะคะแล้วก็รักษาดูแลสุขภาพหรือบุตรหลานบริวารก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ มาดู ราศีสุดท้ายก็คือราศีที่หก ที่จะมีโชคดีก็คือได้แก่ราศีมีนนะคะเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องโชคลาภอย่างมากตลอด สองถึงสาม ปีนี้เลยเพราะงั้นราศีมีนในช่วงเดือนนี้ชาวราศีมีนในต้นเดือนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะแต่โชคลาภนั้นคุณจะต้องบริหารจัดการเป็นอย่างดีหรือนำไปทำประโยชน์ต่อ จึงจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและโชคลาภนั้นก็เกิดจากตัวเราเองนะคะ อ่าเพราะงั้นพอช่วงได้มาก็ต้องจับจ่ายใช้สอยนะพอปลายเดือนคุณก็ต้องมีเกณฑ์การเงินนะจับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างมากเพราะงั้น เมื่อได้มาแล้วคุณก็ต้องเขาเรียกว่ายังไงล่ะก็ต้องเอามาบริหารจัดการเอามาวางแผนนะคะดีๆเงินนั้นจะได้ไปต่อเงินได้นะคะส่วนชาวราศีมีนที่ต้องระมัดระวังก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวคุณเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพนะคะดวงดีมีโชคเรื่องโชคลาภนะคะแต่ก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้น ครบละทั้งหกลัคนาราศีนะคะดวงดีมีโชคมีลาภได้แก่ราศีเมษราศีพฤษภราศีกรกฎ ราศีมิถุนราศีธนูราศีมีนหกลัคนาราศีโชคดีเฮงเฮงปังปังขอให้ท่านจับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน ตามพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ สนใจเช็คดวงอย่างละเอียดหรือว่าติดต่อกับอาจารย์ศรีโหราเรียนนะคะ ก็คือ ติดต่อทางช่องทางสามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะพบกันใหม่นะคะ อี พี หน้านะคะกับอาจารย์ศรีโหราในช่องอาจารย์ศรีโหรา YouTube นี้นะคะช่องอาจารย์ศรีโหรา huttaya เก้าเก้าเก้า สำหรับ อี พี สิบห้า นี้โชคลาภหกราศีมีโชคลาภขอให้ท่านเฮงๆรวยๆทั้ง หกราศีนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ